สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูแฟนต้านะครับ วันนี้อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เป็นเรื่องของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้ครูแฟนต้าก็จะพาพวกเรามาหาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะอ่ะก่อนอื่นนะครับฝากภาระงานไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับนักเรียนป .5 วันนี้นะครับ ชั่วโมงนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดที่ 8.6 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 8.6 ในหนังสือเรียนนะครับ คณิตศาสตร์เล่ม 2 นะครับของสสวท ในหน้าที่ 154 นะครับ เป็นเรื่องของการหาปริมาตรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 มาทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูก่อนเนาะ อ่ะก่อนที่เราจะไปหาปริมาตรครับ นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับอ่ะดูตรงนี้เนาะกาดอกจันไว้ล้านดวงเลยนะครับ กาดอกจันไว้ล้านดวง ทำไมครูถึงต้องบอกว่ากาดอกจันไว้ล้านดวงนะครับ เพราะเรียนคณิตศาสตร์นะครับ หัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของการจำสูตรนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรการหาพื้นที่นะครับ สูตรการหา เส้นรอบหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับ ถ้านักเรียนจำสูตรคณิตศาสตร์ไม่ได้นะครับ ก็คือจบเลยเนาะ เพราะฉะนั้นจำสูตรให้ได้นะครับ อ้าว ในเรื่องนี้สูตรบอกว่ายังไงนะ ถ้านักเรียนต้องการหาปริมาตรนะครับ ซึ่งเป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ นักเรียนจะหาได้จากสูตรความกว้าง นะครับ คูณความยาว แล้วก็คูณความสูง ครูก็เลยเขียนสั้นๆง่ายๆว่ากว้างคูณยาวคูณสูงเนาะจำให้ได้นะครับการหาปริมาตรนะครับ จะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะครับกว้างคูณยาวคูณสูง ทีนี้ครับ ไปยังไงต่อ ถ้ารู้สูตรแล้วปุ๊บแบบนี้นักเรียนสามารถไปหาคำตอบได้หรือยัง ไปหาคำตอบได้หรือยังครับ หาคำตอบได้แล้วเนาะเรามาดูกันครับ ข้อที่1ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตัวเนี้ยนะครับ ให้มามีกี่ด้านเรามาดูครับ ตอนนี้เราเคยผ่านมาแล้วใช่ไหมในลักษณะของการวิเคราะห์รูปเรขาคณิต 2 มิติกับ 3 มิตินะครับ นักเรียนพอมองออกเนาะ ถ้าเรามองจากตำแหน่งด้านซ้ายไปขวา ใช่ไหมครับ ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย ตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งของอะไรครับ เป็นตำแหน่งของความ ยาวใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งของความยาวนะ จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย เป็นการมองตำแหน่งของความยาวใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเรามองจากข้างหน้า ไปข้างหลัง นะครับ หรือหลังมาหน้า หลังไปหน้าหรือหน้าไปหลังตรงนี้ มันจะเป็นตำแหน่งของความอะไรครับ ความกว้าง ใช่ไหมครับ ความกว้าง ทีนี้ตำแหน่งที่เรามองจากข้างล่างขึ้นข้างบน หรือข้างบนลงข้างล่าง ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของความ สูงใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งของความสูงพอเราสามารถวิเคราะห์ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้แล้วนักเรียนไปใช้สูตรนะครับไปใช้สูตรคำนวณหาได้เลยอ่ะไปเริ่มเลยครับวิธีทำ วิธีทำนะครับ ปึ๊บชึบ ชึบอ่ะ ก่อนที่นะครับจะแสดงวิธีทำนะอย่าลืมเขียนสูตรมาด้วยทุกครั้งนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราขึ้นสูตรเลยครับเขาถามหาปริมาตรเราก็บอกครับ ปริมาตร ของ ทรง ใช่ไหมครับของทรงทีนี้นะครับไอตัวเนี้ยนะเพื่อความง่ายรวดเร็วนะครับแล้วก็กระชับนักเรียนอาจจะสามารถเขียนเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ ก็ได้นะครับอาจเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้เนาะโดยไม่ต้องเขียนคำว่าสี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ใช้สัญลักษณ์เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมแทนละกัน นะครับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรครับสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช่ไหมครับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากหาได้จากสูตรอะไรครับกว้าง คูณ ยาว คูณ สูง ใช่ไหมครับ ปริมาตร นะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหาได้จากกว้างคูณยาวคูณสูงทีนี้เราดูรูปเมื่อกี้รูปข้อที่1ที่ครูพาหามิติความสัมพันธ์ถ้านักเรียนมองจากซ้ายไปขวามันเป็นความยาวใช่ไหมครับมองจาก หน้าไปหลังมันเป็นความกว้างแล้วมองจากล่างขึ้นบนมันเป็นความสูงเพราะฉะนั้นเราก็เอาเลขตัวเนี้ยนะครับที่เขากำหนดให้มาแทนค่าได้เลย เขาถามหาด้านกว้างก่อนครับกว้างของเราคือการมองจากหน้าไปหลังกว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง4ใช่ไหม กว้าง4ต่อไปคูณยาว ยาวก็คือการมองจากซ้ายไปขวา ยาวเท่าไหร่ครับยาว10ต่อไปคูณสูงครับสูงก็คือการมองตำแหน่งจากล่าง นะครับไปบนนะก็คือ1หน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็นเซนติเมตรครูใช้ตัวย่อเป็นซมจุดก็แล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วคูณเลขออกมาให้หน่อยครับคูณแบบปกติเลย4คูณ10เป็นเท่าไหร่ครับ4คูณ10ก็ได้40ใช่ไหมครับเอากว้างมาคูณยาวกว้างคือ4ยาวคือ10 4คูณ10เป็น40นะครับทีนี้เอาไปคูณกับสูงนะครับก็คือ1 40คูณ1ก็ได้เป็น 40 หน่วยเป็น เซนติเมตรเหมือนเดิม ได้คำตอบออกมาแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ครับมีปริมาตร40เซนติเมตรใช่ไหมครับ ใช่ไหมอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่นักเรียนหาปริมาตร จะต้องมีคำว่าลูกบาศก์ นะครับจะต้องมีคำว่าลูกบาศก์นำหน้าหน่วยการวัดก่อนนะเพราะฉะนั้นตัวข้อนี้นะครับเราก็สรุปคำตอบได้ว่า ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปข้อที่1มีปริมาตรคือ 40 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช่ไหมครับได้คำตอบออกมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดนะครับไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดขอแค่ว่านักเรียนรู้สูตรนะครับรู้สูตรว่าการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับเสร็จแล้วนักเรียนสามารถวิเคราะห์หรือมองภาพได้ว่าในรูปภาพ ในทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เขาให้มาเนี่ยตัวไหนเป็นด้านยาวตัวไหนเป็นด้านกว้างตัวไหนเป็นด้านสูงนะครับก็โดยมองมิติยาวคือมองจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะครับกว้างคือมองจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้าแล้วก็สูงคือการมองจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างนะครับถ้านักเรียนมองรูปภาพรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากออกปุ๊บนักเรียนก็นำตัวเลขมาดำเนินการแทนตามสูตรคือกว้างคูณยาวคูณสูงแล้วก็ได้ปริมาตรออกมานะครับแล้วอย่าลืมว่าเวลาที่เราสรุปคำตอบหน่วยของปริมาตรจะต้องมีคำว่าลูกบาศก์นะครับแล้วก็นำหน้าด้วย นำหน้าแล้วก็ตามด้วยหน่วยการวัดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืม นะฝากแบบฝึกหัดที่ 8.6 นะครับในหนังสือเรียนหน้า 154 ด้วยนะครับเป็นการหาปริมาตรนะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับสำหรับคณิตศาสตร์ชั้นป.5 นะครับในเรื่องของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากชั่วโมงนี้ครูคงไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ